ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นะ ขึ้นมาปุ๊บก็เห็นได้เก็บยุมหนึ่งเลยพี่น้อง ยุมหนึ่งแล้ว สิหมานหรือบ่หมานกะจั่งใดก็นำลุ้นนำเก็บนำกันเนาะครับเนาะ คาดว่าจะเป็นเห็ดเผิ้งนกยูงกับเห็ดกอคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ได้มาสองสามดอก มีหลายดอกอยู่พี่น้อง ได้ก็นำเก็บนำกันนะพี่น้องเนาะ ไปนำลุ้นนำกันเลยครับ หมายเก่าหมายเดิมแล้วพี่น้อง ทรัพย์มงคลนะครับเด้อ
เผิ้งนกยูงพี่น้อง แดงเกยไว้อยู่นี่ นกยูงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอ โอ้ ดอกนี้มันนี่ โอ้ แมงเจาะพี่น้อง ดอกนี้ สองดอกครับ ก็ได้อยู่พี่น้อง
พี่น้อง ดอกนี้
เผิ้งขาลายพี่น้อง โอ้ ดอกหักซ้ำบัดนี้ โอ้ ดอกหักเลยพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดขายาวอีกแล้วครับ
ขายาว เห็ดขายาว โอ้ ของเคี้ยหักซะเนาะ โอ้ ดอกน้อยก็ติดมานำพี่น้องมั้ง อีกดอกนึง นี่กัน งาม นกยุงครับ
นี่อันนี้หัวเขียวพี่น้อง
หัวเขียวครับ นกยุงหัวเขียว ยุงดง บานนะพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่ บานจ้วยๆ
อีกสองดอกครับ
นี่พี่น้อง นี่ปลาเนี่ยครับ นกยุง สองดอกครับ นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
นี่สามดอกพี่น้องเรียงหน้ากระดานเลยครับนี่ รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง งามบ่พี่น้องงามเนาะ <laughs> เป็นตาสะอ่อนนี่ เอาสองดอกนี้ก่อน ขายาวเลยพี่น้อง บดดึงขึ้นมาเลยปาดเลย ดอกที่สาม
ขาใหญ่ขายาว
ตัวอ่อนตะขา อีกสองดอกนึงพี่น้องอยู่เป็นเปลี่ยนเลยครับนี่
เป็นเปลี่ยนเลย
โอ้เห็ดขายาวนี่ ดึงขึ้นมากับเมียนหายากแล้วพี่น้องปาดเอาเลย อีกจุ่มหนึ่ง อีกสองดอกนี่พี่น้อง เผิงนกยุงจังเลยมัก
ดอกกระเดียที่แห่
เลี้ยงเป็นตะเสียบ เลี้ยงเป็นตะเสียบคักเนี่ย ดอกนี้อยู่เป็นเปลี่ยนเลยพี่น้องทางคนย่างเลยเนี่ย ที่ขอนไม้อยู่นี่ จุ่มหนึ่งพี่น้อง
เงาไม้
จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้องสองดอกนึงครับ อยู่ในป่านี่ นกยุงพี่น้อง สองดอก นี่พี่น้องอีกสองดอกนึง ที่เลาะกันเนี่ยพี่น้อง นะครับ นี่ก็สองดอกด้วยกัน มาพี่น้องแดกใจไว้ยัน สองดอกสองดอกสองจุ่ม นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงสวยๆ สีสวยสดและงดงาม ครับอีกจุ่มหนึ่ง นกยูงนกยูง พี่น้องอีกดอกหนึ่ง หัวเขียวพี่น้อง นกยูงหัวเขียว หัวเขียวอีกพี่น้องสองดอก ในกอหญ้านี่ครับโอ้โห เกิดท่ากอหญ้าขึ้นมาเลยวะ นี่พี่น้องดอกนี้ หัวเขียวครับ เป็นกี่น้อยอยู่พี่น้อง น้อยๆครับนี่ก็มี <laughs> แต่ว่าห่างๆแต่ว่าก็มีอยู่คือกันพี่น้อง นี่แดงขาลายพี่น้อง เห็ดที่แสนอร่อย แดงขาลายที่เริ่มออกอยู่แต่ว่านี่ได้สองจุ่มพี่น้อง แดงขาลาย ครับพี่น้องอีกดอกนึง ถึงนกยุงครับ พี่น้องเบิ่งยุ่มนี่พี่น้อง เบิ่งยุ่มนี่พี่น้องเบิ่งปาดหญ้าออกให้เบิ่งพี่น้อง มันปูปูปีปีพี่น้องนี่ ครับเดี๋ยวนี่นะ ครับกำลังเป็นจีอยู่กับมีพี่น้อง สองอันนี้แกงงามเลยนี่ครับ หัวหลุดแล้วหนึ่ง หัวหลุดง่ายๆครับนี่ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดสี่ดอกนี่พี่น้อง เห็ดนกยูง นกยูงหัวเขียวครับ นกยูงหัวเขียว
สี่ดอก ยังงามเลยครับ พี่น้องอีกตุ่มหนึ่ง หัวเขียวหัวเขียว พี่น้องเผิงขาลายพี่น้องอู้สองดอกนี่ สองจุ่มกำลังงามๆพี่น้อง ขาลายครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้องได้บ่นี่ขึ้นใหญ่แท้นี่ อู้ได้อยู่พี่น้องดีอยู่ เผิงขาลายพี่น้อง นี่ครับอีกดอกนึง นกยุงครับ ผู้เดียว โคโลเลยพี่น้องดอก ขางูลงคง ตัดหมองงอเลยเนาะ หวานบ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งซื้อกับหวานแล้ว ดอกนึงพี่น้อง ขาลายครับ นี่ครับอีกดอกนึง นกยูงหัวเขียวพี่น้อง ยูงหัวเขียว พี่น้องอีกสองดอกนึงพี่น้อง เห็นบ่ อีกสองดอกพี่น้องนั่นดอกนึง นกยูงดงพี่น้องหัวเขียว หัวเขียวหัวเขียว หัวเขียว พออีกเลยพี่น้อง หัวแดงพี่น้องมาที่เนี่ยดูดิ พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง แดงเก้ไว้อยู่พี่น้องดอกนึง มันดอกอู้อันนั้นอยู่เปลี่ยนแค่นั้นไหม อยู่แบบท้าทายเลยตัวเนี่ย เก็บเพชรกันพี่น้อง อยู่แบบท้าทายเลย หัวแดงพี่น้องบัดนี้ หัวแดงจริงคืง นกยุงหัวแดงพี่น้อง หัวแดงหัวแดง อีกสองดอก สองดอกอีกสองดอก อ๋ออยู่แบบท้าทายเลยพี่น้อง พี่น้องอีกดอกหนึ่ง แดงใจวายอยู่นี่ครับ ป๊าด ขาใหญ่แท้นี่แหม ครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง พี่น้อง โอ้ มีดอกน้อยติดมานำ เอาไปนำกันนี่ละ เอ้า งามบ่พี่น้อง โพดแต่ขาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนี่เนาะ <laughs> ขาใหญ่ ขางาม กี่น้อยพี่น้อง กี่น้อยก็เอาพี่น้อง เพิ่นได้ต้องเพิ่นแล้วพี่น้อง ย่างผ่านเพิ่นละ ให้ไปต้องไปเตาะเพิ่น น้อยก็เอาก่อนเนาะพี่น้อง ค่อยแล้วครับดอกหนึ่ง โอ้ หมานเห็ดขายาวคือเก่าแล้วมื้อนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หัวเขียว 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 พี่น้องอีกกีหนึ่ง หัวเขียวพี่น้อง ว้า น้อยๆก็เขียว <laughs> นกยูงหัวเขียวนี่ น้อยๆก็เขียว เป็นนำพันธุ์มันอีหลีเนาะ ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ถ้าได้เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตะขา ไม่ได้เป็นดอกเลย มีแต่ขาล้วนๆ อีกอันหนึ่งพี่น้อง นั่นไง แต่ขา กี่น้อยก็มีอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งกี่น้อยเพิ่น กำลังติปีอยู่นี่พี่น้อง ติปีคือเดียไก่น้อย พี่น้อง เมื่อกี้น้อย พอเสียดายดีพี่น้อง <laughs> บ่เอาแล้วครับ จ่งไว้ ให้มันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดพ้อกับผู้นั้นเอา มันพอเสียดายนี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดแข่งกอหญ้านี่ ขายาวเจ้นเทินเลยเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งเกิดในกอหญ้านี่พี่น้อง เกิดนำกอหญ้านำป่าเพ็กนี่ มีแต่ขายาวๆเลยครับนี่ เพิ่นยื้อขึ้นซ่องอ่ะ อย่าเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง พู้นน่ะ ป๊าด ขาอีหยังมายาวกระดอกกระเดียดแท้ ตัดออกจาก เอาแต่หม่องเด็ดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่หม่องเด็ดๆเลย เจออีกแล้ว โอ้ย มีวี่แววสิได้แต่เห็ดเผิ้งขายาวเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> และแล้วก็มองเห็นแต่ไกล เห็ดอะไรไม่ต้องพูดถึง เห็ดขายาวแน่นอน นี่พี่น้อง แดงใจวายพิงขวัญนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็นเหลียวมาเห็นแต่ขา เข้ามาใกล้ๆจังเห็นดอกเบิ่ง มาคักมาแน่แท้นี่แหม ปาดตีโถ เบิ่ง ดึงออกมาดู ปาด ขาอิหยังมันกระดอกกระเดียดเลย <laughs> โอ้ย สะอ่อนขาพี่น้อง โอ้ย อดหัวบ่ได้ละ ขากระดอกกระเดี้ยมึงเนี่ย โอ้ เบิ่งอะ มันเหลืองงามแต่บัดเนี่ย โอ้ พี่น้อง ซิมเบิ่งดู เป็นตาหวานจ้วยๆ เท่านั้น โอ้ย เห็ดกอดอกนี้พี่น้อง เห็ดกอ โอ้ ดำแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้แล้ว เป็นเสียเป็นสายต่อไปแล้วเจ้า ตัดขาแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดไอ้งุ่มนี่มา บ่ทันได้ตัดขา ตัดก่อน เห็ดเผิ้งไตไก่พี่น้อง ยำกึดกึด นี่พี่น้อง อีกหัวเขียวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง หัวเขียว หัวเขียว นกยูงหัวเขียว งามเลยครับ โอ้ย หมานเห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง มาเก็บเห็ดเผิ้งนกยูงนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้อง หัวเขียวอีกครับ หัวเขียว หัวเขียว ขางอๆ ตัดหม่องงอๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี่ นกยูงหัวเขียว
หัวเขียวคือเก่าเลยพี่น้องนี่
หัวเขียว หัวเขียว นกยูงหัวเขียว โอ้ อยู่พิงก้อนหินอยู่ หักที่หินเลยเป็นไง โอ้ บ่หัก <laughs> ปาด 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูง จั่งใดกระดอกกระเดี้ย เอ้ย งามคักงามแน่ นี่มีเห็ดแหล่อันหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งไตไก่
พี่น้อง อีกอันหนึ่ง
เผิ้งขาลายพี่น้อง ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พิงขอนอยู่นี่
เป็นยังไงพี่น้อง พิงขอนอยู่เนี่ย
พี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก ตั้งกล้องได้บ่น้อนี่ คือสั่นแท้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ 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 เอา คือแน่นแท้ล่ะ ปาดคาลงจังล่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย
นกยูงอีกพี่น้อง นกยูงอีกแล้ว นกยูงแดง
ตัวนี้เป็นนกยูงแดง พันธุ์แดง พันธุ์แดง ตัดหมงงอนี่ละ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิ่งคามพี่น้องนี่ ผึ้งคาม นี่ครับเป็นด่าง เป็นด่างติดอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าเป็นเห็ดเผิ่ง ไงขึ้นมาเพิ่นก็สิแกะออกพี่น้อง นี่คือเห็ดเผิ่งคามพี่น้อง บายปุ๊บเหลี่ยปั๊บเลยพี่น้องเห็ดเผิ่งนะ ทิ่มใส่หม้อน้ำมูนี่พี่น้องเว้ยเหลี่ยกายทราย
ดอกไม้ที่แสนสวยพี่น้อง
ดอกไม้ที่สุดสวย งามมากพี่น้อง
พี่น้อง พอเห็ดกอแล้วครับบัดนี้ รถคนก็กำลังลังวุ่นๆขึ้นมาพี่น้อง โอ้เห็ดกอเห็ดกอ โอ้พอหนึ่งได้อยู่พี่น้อง จนจิตได้เวลางูโค้งไว้เมื่อแล้วเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จุ่มนึง โอ้รถแตกบึ้มมาแล้วพี่น้อง พี่น้องอีกดอกนึง โอ้โห บาดรถแช่งแต่เนาะบัดที่นี่แตกบึ้มๆขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มากะยาเพิ่นถอดเนาะพี่น้อง แดงขาลายพี่น้อง แดงขาลายก็เริ่มออกแล้วทีนี้ ออกมาอีกเลยแม่เนาะแดงขาลายนี่ มักหลายพี่น้องผมมักหลายนี่เฮ็ดอันนี้ แดงขาลายก็เห็ดปวกฟานพี่น้อง โอ้ได้หมดทุกดอกมันเราได้เรียกเอาแล้วเนี่ยปวกฟานพี่น้อง โอ้ขาเปียเลยพี่น้องได้แต่ดอกแล้วเนี่ย เห็ดปวกฟานเห็ดปวกฟาน โอ้เปียถิ่มก็มีพี่น้องมึงแล้วก็ได้ดอกอยู่ นี่พี่น้อง โอ้เปียอยู่เลย ได้เรียกเอา โอ้ตะกี้จังบ่พอกัน พอกันตอนเฒ่าอีหลีตอนนี้ แต่ดอกพี่น้องขาบ่ได้เลย แต่ว่าดอกแข็งอยู่พี่น้อง
พ้อกันตอนเฒ่าเศร้าเศร้าบ่เอาไปนำ ครับน้องพ้ออีกแล้วครับ นกยูงเหมือนเดิม สองดอกมันนี่พี่น้องมันเป็นดอกเดียว อยู่นำกัน อย่างงามเลยครับ งามบ่พี่น้องเอาขึ้นพร้อมกันเลยเอา ตัดพร้อมกันเลย อีกดอกนึงพี่น้อง พี่น้อง นกยูงอีกสองดอกครับ สองดอกสองดอกสองจุ่ม หมานเห็ดเผิงนกยูงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดงงามครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ย่างหากันจนอีดออนล่าแล้วเลยพี่น้องกลับมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ เบิ่งพี่น้องได้ กับพอสมควรนี่พี่น้องเห็ดเผิงนกยูงเป็นส่วนใหญ่คือเก่าแล้วครับเห็ดเผิงนกยูง ก็ได้เห็ดกอกับเห็ดเผิงไตไก่น้ำแน่พี่น้องเห็ดเผิงไตไก่ นี่คือเห็ดเผิงไตไก่พี่น้อง กับเห็ดเผิงแดงก็มีซอแซ่แน่พี่น้องกับเห็ดกอ แดงขาสั้นกับแดงขายาวพี่น้องลื่นกันบักย่างคักได้มึงดู <laughs> นกยูงกับนกยูงคักนกยูงเนี่ยพี่น้องเอ้ยยืนเทอเลอเลยมึงพูดอ่ะ คาศอกนี่พี่น้องขนาดตัดออกหลายเลยพี่น้องนี่ ครับ หมานหมานหมานพี่น้องเบิ้งเบิ้งคักๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือจะพอไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮาได้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกแล้วครับเนาะ ครับขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามา เบิ่งมาติดตามเฮา ก็ ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พอไปแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มันหมานที่เราเลยพี่น้อง หมานหมานหมาน